จองเท่าไรรับเท่านั้นรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ อี พี ที่ สี่สิบ แล้วครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมผู้จัดการไมค์กู๊ดคาร์ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงรายการจะเอาไหมล่ะจะไม่หลักเรื่องสวยของไมค์กู๊ดคาร์ก่อนที่เราจะไปพบกับลูกค้านะครับท่านผู้ชมไมค์กู๊ดคาร์ก็มีมาตรฐาน สี่ พี อีกเช่นเคย P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่สอง Premium Service เรามีบริการดูแลหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์นานถึง หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับผม ส่วน P ที่สาม Premium Finance เดี๋ยวเราไปดูกันว่า น้องคันนี้กี่วันอนุมัติครับผม ส่วนที่สุดท้ายทำไม่ได้ Premium Heart ครับผม บริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับผม แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับ วันนี้ลูกค้ารับอะไรไปบ้างจากไมค์กู๊ดคาร์เนาะหนึ่งฟรีค่าจัดการโอนมูลค่า ห้าพัน บาท สอง ดูแลหลังการขายเครื่องยนต์เกียร์ระบบเฟืองท้ายนานถึง หก เดือนหรือ หนึ่งกิโลกันครับผม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับลูกค้าคันนี้เดี๋ยวลูกค้ารับรถไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาขัดสีใหม่โอ้โหแถมให้ลูกค้าจับจุกๆเลยครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับคุณลูกค้าส่วนลดต้อนรับวันสงกรานต์ครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้าเจ้าของน้องโตโยต้าอันติสในช่วงที่สองครับผมไป ครับท่านผู้ชมก็กลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการจะเอาไหมล่ะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของน้อง Toyota Altis ปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดหก จี กันแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าใครเป็นเจ้าของน้องคันนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าเจ้าของน้องคันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
เอกครับผม
พี่เอกแล้วก็
เบียร์ค่ะ
พี่เบียร์ครับผมไม่ทราบว่าพี่เบียร์กับพี่เอกอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่
ชลประทานนี่เอง
ชลประทานใกล้ๆเราเลยเนาะ อ่าพี่เอกพี่เบียร์ทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
ค้าขายครับผม
ค้าขายพอจะบอกได้ไหมเอ่ยค้าขายอะไร
ทั่วไปครับผม
ไปครับคุณลูกค้าอาชีพ confirm นะครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรสามารถออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ได้นะครับโอเคเข้าประเด็นเลยพี่
ครับผม
ไปมายังไงถึงตัดใจเลือกน้องคันนี้ครับพี่
รถรถสวยครับผมสภาพดีครับผม
ครับผม ครับ แล้วก็ อะไรเอ่ย
เอ่อ
คือมันมันชอบอะค่ะ มันเห็นครั้งแรกแล้ว
อืม
เห็นครับ
มันรู้สึกว่าแบบ อืม เอาหนูกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับคือแม่ย่านางเรียกเนี่ยท่านอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
โอเคครับพี่แล้วอ่ากี่วันรู้ผล
วันเดียวครับผม
วันเดียวเนาะโอ้ค้าขายวันเดียวก็รู้ผลได้แล้วครับคุณลูกค้า
ครับผม
confirm
ครับผมชัวร์ครับผม
confirm ค่ะเร็วมากๆ แล้วก็บริการดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
อันนี้ก็อยากให้พี่เบียร์กับพี่เอกครับพี่ช่วยแนะนำลูกค้าหน่อยครับพี่ว่าอ่าเป็นอ่ารถที่ไมค์กู๊ดคาร์เป็นยังไงบ้างแล้วก็การบริการของไมค์กู๊ดคาร์เป็นยังไงบ้าง
ครับผมรถสวยครับสภาพดีครับ แล้วก็การบริการเป็นกันเองครับ
ครับผม ตอนแรกมาแบบพี่พี่พี่เอกมาเงียบมากเลย <laughs> ไม่ค่อยกล้าพูด
คือเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ดูดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเป็นเต็นท์อื่นเขาก็คงจะปล่อยปล่อยเราไปแล้ว
ใช่ครับ
คิดว่าอาจจะ ไม่สามารถหรือแค่ดูเล่นๆเพราะคนก็ดูเยอะค่ะแต่ว่าเชื่อได้เลยค่ะที่เนี่ยบริการดีมากๆแล้วก็เอาใจใส่ลูกค้าทุกคนเท่ากันหมดเลยค่ะ
อืม โอเค
ถ้าใครสนใจเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะคะอนุมัติง่ายมากๆเลย
<laughs> โอเคถามว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็สามารถดูแลให้บริการหลังการขายให้ให้กันได้เนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ครับก็มอบรถคันนี้ไปให้ใช้งานกันครับคุณลูกค้ายังมีพิเศษอีกกว่านี้นะครับคือหลังสงกรานต์ให้พี่เอกพี่เบียร์นำรถเข้ามาขัดสีให้ใหม่เนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับผม
โอเคนี่คือให้ไปใช้วันสงกรานต์ก่อนนะครับคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอกพี่เบียร์มากครับขอให้
ขอบคุณครับ
น้องคนนี้ไปโกยเงินโกยทองกับในครอบครัวนะครับกลับมาซื้อหรืออุดหนุนที่ไมค์กู๊ดคาร์คันที่สองคันที่สามคันที่สี่ถ้ามีโอกาสนะครับพี่
ครับผม
ครับผมคุณลูกค้าคนไหนนะครับที่กำลังตามหารถยนต์มือสองใช้งานอยู่นะครับอย่าลืมเต็นท์รถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์สาขาพิษณุโลกครับแยกเอ็กซเรย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่ออ่าไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆสำหรับ วันสงกรานต์นี้เนาะ
ครับ
สวัสดีก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
โอ้สวัสดีครัับ
บ